โชคดีหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลิกงานมาหมู่เขาโทรมาว่ามามาบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวมากินโฝนำฉันเพิ่นว่าซั่นโฝนี่คือหยังวะติพี่น้องโฝนี่เป็นอาหารเวียดนามก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาค่ะนี่เครื่องนะพี่น้องไก่ต้มเนื้อต้มค่ะและไก่ฉีกเนื้อหั่นแล้วเรียบร้อยก็มีค่ะ เป็นตอนใหญ่ตอนเล็กมีหมดค่ะอันนี้ก็คือเนื้อสดค่ะพี่น้อง เนื้อสดก็มีค่ะอันนี้คือหอมใหญ่หั่นบางๆนะคะนี่ผักแก้มจ้ะพี่น้องถั่วงอกโหระพาแล้วก็ผักชีฝรั่งคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเราจ้ะพี่น้องจ๋ามาดูกันค่ะ
ดูถ้วยก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะพี่น้องค่ะนี่มันกะละมังชัดๆเลยนะคะเนี่ย ในระหว่างที่เรารอก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อมาดามกสิทายวิวข้างนอกให้เบิ่งค่ะ อันนี้บ้านเพื่อนนะคะเป็นคนเวียดนามค่ะ เขาเชิญมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะวิวก็จะสวยมากเลยค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ นี่วิธีการทำนะคะพี่น้องจ๋าคือก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาล่ะค่ะใส่หอมใหญ่ใส่เนื้อเข้าไป แต่ว่าฝาวของเวียดนามเนี่ยมันสิแซ่บเลยพี่น้องมันจะแปลกๆออกไปจาก ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอยู่หน่อยค่ะ ใส่เนื้อใส่ไก่
Ja, det kan du.
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปแบบนี้ละค่ะ หอมฉลุยเลยค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำซุป เห็นไหมหนึ่งถ้วย ถ้วยที่สองก็เหมือนเดิมนะพี่น้องเฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ ผักชีแล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยบางๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่หัวผักบัวเลยค่ะไม่มีต้นหอมนะเขาใส่แต่ผักชีค่ะ มีบ่มีอยู่ดอกเว้ย เป็นตาแซ่บบ่มึงเจ้าว่าพี่น้อง โอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
Du må äta lite som stora gång med
หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ผักแล้วก็อันนี้เครื่องปรุง พริกป่นมามีเด้อพี่น้องมีแต่พริกสดแล้วก็บักนาว แล้วก็ไอ้เครื่องใส่ก๋วยเตี๋ยวของบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็ มันอันนี้มันจะคล้ายๆน้ำพริกเผาแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องแล้วก็ซอสพริกค่ะ ซอสศรีราชานี่แหละพี่น้อง เขาจะปรุงอยู่แค่นี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเฝอของเวียดนาม ปรุงนะคะพี่น้องอันนี้เป็น พริกก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาล่ะค่ะอันนี้เป็นคือกันกับบ้านเฮาใส่ไปแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้มันจะออกเค็มๆคล้ายๆน้ำมันหอยเด้แต่ว่ามันบ่แม่นน้ำมันหอย
Oh,
อืม อืม Du kan bare snakke, det går helt fint.
Okej. Vi snackar sen.
Ja. แล้วก็ซอสศรีราชาค่ะใส่ลงไปเลยนี่ อืม ไม่เผ็ดเหรอลูก แล้วก็น้ำปลาคือกันเด้อพี่น้องนี่น้ำปลา
Du måste smaka först.
แล้วก็บักพริกค่ะพริกป่นบ่มีนี่ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด แล้วก็ มะนาวค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลบีบมะนาว
Lär upp sitt Lägger du den
แล้วเราก็จะคนด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่เป็นตาแซ่บบ่ เทิงซี้นเทิงไก่โอ้ย ลาบปากพี่น้องเอ้ย เลิกงานแล้วเขาก็ชวนมากินนำ เบิ่งแน่ซีมก่อนเด้อ แซ่บกับพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง
Smaka nu. Emma, du går smaka nu. Manglar du något eller?
โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บครับ ก๋วยเตี๋ยวนะเวียดนามเขาเอิ้นเฝอพี่น้อง ค่อยกินต่อกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ